รับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลเมตรนะครับ ออกรถคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ สวัสดีครับ ผมปอนมาริโอครับ วันนี้นะครับก็มีการส่งมอบรถนะครับ Toyota YARIS สวยๆ ปี 2019 นะครับ รถสีขาวชุดแต่งรอบคันนะครับ นี่เลยครับ ลูกค้าอยู่ด้านหลังของผมแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้ออกรถแบบไม่เห็นรถเลยนะครับ วันนี้มาเห็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไงนะครับ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้พี่เบลนะครับ พาไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องเบลนะคะกำลังมาส่งมอบรถนะคะ Toyota YARIS ปี 2019 สีขาวคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันนะคะ ว่าเจ้าของชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
พี่ฝน พี่ฝนคะพี่ฝนประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ ขายข้าวค่ะ
ขายค้าอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดนัดคลองแปดค่ะ
ตลาดนัดคลองแปดนั่นเองก็อยู่ใกล้ๆร้านมาริโอนั่นเองนะคะ พี่ฝนคะทำเอกสารยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลย เล่าเหตุการณ์ให้หน่อยว่าใช้เวลานานไหม
ไม่นานเลยค่ะไม่กี่วันก็รู้ผลเลยค่ะ
ไม่นานเลย รู้ผลเลยใช่ไหมคะก็คือไม่ยากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อคนเดียวใช่ไหมคะ
ซื้อคนเดียวค่ะไม่ต้องมีคนค้ำ
สุดยอดเลยนั่นเองนะคะ ออกรถกี่บาทคะ
1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รับประกันจากทางร้านกี่ปี
10 ปีค่ะ
10 ปีเลยนั่นเองนะคะ ก็คือพี่ฝนนะคะ ซื้อคนเดียวทำอาชีพขายข้าวอยู่ที่ตลาดคลองแปดนะคะ แล้วก็ออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะแล้วก็รับประกัน 10 ปีนะคะ ขอยืนยันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ฝนไม่เคยเห็นรถเลย ไม่เคยไหม
ไม่เคยเพิ่งเห็นวันนี้เลยค่ะ
ไม่เคยเลยเพิ่งเห็นวันแรกนะคะ คือพี่ฝนน่ะมาที่หน้าร้านมาชมรถก่อนนะคะ โอเคน้องเบลพี่อยากจะได้รถ5ประตูนะคะ หาให้พี่หน่อย ทีนี้น้องเบลก็นำเสนอไป แต่ด้วยความที่รถคันนี้ยังเพิ่งมาใหม่ยังไม่พร้อมขาย พี่ฝนบอกว่าฉันเอาคันนี้แหละน้องเบล แล้วก็เพิ่งเห็นรถวันนี้เลยใช่ไหมคะรถสวยไหม
สวยค่ะ
สวยถูกใจถูกใจเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะพี่ฝนนะพี่ฝนคะหนูอยากจะให้พี่ฝนอะช่วยโปรโมทว่าอาชีพอย่างเราเนี่ยเอ้ยมันออกได้ง่ายนะ
ใจ ใช่ค่ะ
ง่ายแบบตัวขนาดตัวพี่ฝนเองก็ยังงงเนาะว่ามันออกได้ง่ายอะไรขนาดนี้ อยากจะให้พี่ฝนนะช่วยแบบโปรโมทให้เพื่อนๆทางเพจมาริโอหน่อยว่าใครที่กำลังอยากจะออกรถอยู่แล้วเป็นอาชีพ แบบพี่ฝนให้เขาแบบว่ามั่นใจหน่อยได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะออกได้ง่ายค้าขายก็ออกได้ไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้ค่ะออกได้แน่นอนลองมาซื้อดูนะคะ
นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ฝนขานะคะ แล้วก็น้องเบลต้องกราบขอบคุณพี่ฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตัดสินใจแล้วก็ไว้ใจให้น้องเบลดูแลเรื่องรถในครั้งนี้นะคะ แล้วก็น้องเบลแล้วก็พี่ฝนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคันถัดไปนะคะ คุณลูกค้าที่ต้องการอยากจะออกรถก็ติดต่อมาได้ที่ Mario Motor รถสวยลำดับที่1นะคะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย